สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ห้องเรียนภาษาไทยครูนิดาจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องอักษรนำจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ
หอนำหมายถึงพยัญชนะสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวแรกคือหอเป็นอักษรนำ ไม่อ่านออกเสียงแต่อ่านออกเสียงอักษรตัวหลัง ตัวอย่างเช่นคำว่า หนาว ประกอบด้วยพยัญชนะต้นสองตัวคือ หอกับนอ ผสมด้วยสระอา มีตัวสะกดคือวอ นักเรียนรู้ไหมคะ พยัญชนะตัวใดบ้างที่มีหอนำ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันค่ะ อักษรที่มีหอนำมีทั้งหมดแปดตัวประกอบด้วย หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำยอ หอนำรอ หอนำลอ หอนำมอ หอนำวอ การอ่านหอนำจะอ่านได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือ การอ่านออกเสียงพยางค์เดียว คือจะออกเสียงตามเสียงหอ เช่นคำว่า หนู หมอ หมาก คำที่มีหอนำให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ลองอ่านตามนะคะ เหงา ใหญ่ หญ้า หนาว หนาม หมัก หยก หยุด หรู หลีก หวาน หวาย เมื่อนักเรียนรู้จักคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการอ่านหอนำแบบที่สองคือ การอ่านออกเสียงสองพยางค์ คือจะออกเสียงอะกึ่งเสียงที่พยางค์หน้า เช่นคำว่า ถนน ตลาด จรวด สนาม ผนึก ขนม ฉลอง เรามาลองฝึกอ่านคำที่มีหอนำสองพยางค์กันนะคะ ตลับ สนิม ถลุง จริต กนก ตะลิ่ง เฉลิม ถนอม สมอง สมัย ขนม ขยับขยาย สมอ ตลอด ฉลาม อร็ดอร่อย ต่อไปเรามาดูความแตกต่างของการอ่านการเขียนหอนำพยางค์เดียวกับสองพยางค์ว่าเป็นอย่างไร หอนำพยางค์เดียวลักษณะของคำอ่านและคำเขียนจะยังคงรูปเดิม ส่วนหอนำสองพยางค์ลักษณะของคำอ่านและคำเขียนจะแตกต่างกัน หากนักเรียนต้องการเขียนคำจากคำอ่าน เพียงแค่นักเรียนตัดสระอะกับหอออก ก็จะเขียนคำที่มีหอนำได้อย่างถูกต้อง ในกรณีที่ตรงมาตราตัวสะกดเท่านั้นนะคะ นอกจากเนื้อหาบทเรียนที่เรียนมาแล้ว มีหลักการจำหอนำทั้งแปดตัวมาฝากนักเรียนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมๆกันค่ะ หญิง หยิบ แหวน หรู อีกครั้งค่ะ หญิง หยิบ แหวน หรู หนี หมี เหงื่อ ไหล อีกครั้งนะคะ หนี หมี เหงื่อ ไหล เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เมื่อเรียนรู้เรื่องหอนำแล้วมีแบบทดสอบให้นักเรียนฝึกทำเพื่อทบทวนความรู้ว่าสิ่งที่เรียนมาสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องหรือไม่ เริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ อย่าลืมฝึกทบทวนบทเรียนบ่อยๆด้วยนะคะ